ก็วันนี้นะคะเบนก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกๆคนมากๆนะคะที่มาร่วมยินดีนะคะระหว่าง พี่แก๊ปกับเบนนะคะทั้งสองคนค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้เจอกับพี่ๆทุกๆคนในวันนี้ค่ะ
ค่ะขออนุญาต
อืม
ครับ
เล่าเท้าความไม่เคยได้สัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของความความรัก
ค่ะ
รัก
เนาะเออหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบปิ๊งกันได้ยังไงอ่ะ
อืม ครับ
อ๋อปิ๊งกันได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้พี่แก๊ปเล่าดีกว่าเป็นฝ่ายชายบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเบนน่ะเล่ามาเยอะแล้ว
อ๋อครับ ครับ
เล่ามาเยอะแล้วพูดเยอะแล้วขอให้เป็นผู้ชายบ้าง
ครับ
อืม
ก่อนอื่นสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่อุตส่าห์เดินทางมาถึงพัทยาโรงแรม Royal Cliff และศูนย์ประชุม Peach ครับเพื่อมาแสดงความยินดีและอวยพรให้กับเบนซ์และผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานฉลองกับกับผมกับเบนซ์ครับ
อืม
ส่วนเรื่องความรักใช่ไหมครับ
ไปเจอกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไงเจอกันได้ยังไง
ครับอ๋อเจอเจอกันได้ยังไงก็เจอกันที่ทำงานนะครับพอดีผมเป็นเอ่อเอ่อผู้ถือหุ้นในบริษัทเครื่องสำอางชื่อมิเล่แล้วก็บริษัทนี้ก็ได้เอ่อขอให้คุณเบนซ์นะครับมาช่วยเอ่อถ่ายโฆษณาก็เลยมาเจอกันที่สตูดิโอครับเจอกันครั้งแรกก็เห็นว่าน้องเขาก็น่ารักมากครับก็เลย ชวนมาเผื่อเขาอยากจะมาเที่ยวที่พัทยาครับ
ก็
ไป
<laughs> ครับ
คือจีบเลย
spark อะไรเขาคะพวกคนนี้
ความสนุกสนานครับความน่ารักครับ
ชอบ
เมื่อเมื่อกี่ปีมาแล้วนะคะ
โอ้หลายปีแล้วครับเอ่อประมาณห้าปีครับก็เลยมีสาเหตุที่เดี๋ยวให้เบนซ์บอกเกี่ยวกับเกี่ยวกับแหวนครับ
อ๋อ อ๋อที่ห้ากะลัดใช่ไหม
อืม อะไรนะคะพี่
ที่ห้ากะลัดเพราะคบกันมาห้าปี
ใช่ค่ะก็คือความหมายอันนี้แหละค่ะที่พี่เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคเหมือนให้ความสำคัญกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องขอขอบคุณนะคะพี่แก๊ปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณเบนซ์เหมือนกันครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่มีเบนซ์อยู่ในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ให้พรผมครับที่ให้ผมได้เจอคนดีๆน่ารักน่ารักแล้วก็เบนซ์เป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเมื่อวานครับเป็นคนที่จิตใจดีมากไม่ใช่แค่กับผมแต่แบบคนรอบข้างเขาใส่ใจแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยทั้งครอบครัวผมเอ่อเพื่อนผมและโดยเฉพาะทีมงานผมด้วยครับเขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนคือเบนซ์น่ารักมากๆครับ
ค่ะ อืม
ตอนตอน
ครับ
อืม
ที่เจอกันนะคะเราเข้าไปจีบเขาเลยใช่ไหม
ครับ เออก็ก็ค่อยๆเนียนๆนะครับ <laughs> พยายามพยายาม
เนียนเข้าไป ยังไงคะเนียนยังไงเอ่ย
smooth smooth เข้าไปอะครับแต่เขาก็ไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่นะครับตอนแรก
ไม่หรอกไม่หรอกคือครั้งแรกอะค่ะที่เจอกันนะคะเพราะว่าเราอะเหมือนเราไปทำงานก็นึกว่าแบบเออคนผู้ชายคนนี้แบบเอ๊ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการหลอกล่อบอกว่ามาโรงแรมสิครับ
อ่า
ไม่แต่
เออ
แสดง
ผู้ชาย
เนี่ย
ว่าชวนเข้าโรงแรมเลยเหรอ
เชิญเข้าโรงแรมเลยจ้า
พามาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเที่ยว
คือแบบจะ
รู้ไหมว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมอ่ะ
ก็ก็อ๋อเพราะว่าเป็น
อะไรนะอะไรนะคะ
รู้ไหมคะว่าเขาเป็น
ตอนแรกอะไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าคือก็นึกว่าแบบพี่เขาอะทำงานอยู่ในสายงานตรงนั้นที่เขาแบบว่ามีหุ้นส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เราก็เลยเหมือนกับอ่ะเอ๊ยยังไงนะแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมาเที่ยวโรงแรมสิตอนนั้นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะไปโรงแรมไปโรงแรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คืองงๆเหมือนกันว่า
อ่าครับมิเล่ครับครับครับ อืม
เออเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาแนะนำตัวว่าเออเนี่ยพี่อะทำธุรกิจนี้อยู่นะอะไรเงี้ยอยากจะเชิญครอบครัวของเบนเนี่ยมาเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเบนเองอะเบนก็เหมือนไม่ได้ติดต่อพี่เขาเลยค่ะในระยะเวลาแบบหายกันไปสามปีเนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ ในห้าปีนะห้าปีครับ
ในห้าปีเนี้ยแหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็หลอกล่ออีกค่ะหลอกล่อในที่นี้ก็คือเราเนี่ยกำลังจะทำ
หรือเบนซ์หลอกล่อพี่ครับเนี่ยยังไงกันแน่ครับเนี่ย
อ่า
เบนเบนก็ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อใครแล้วงานนี้
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยคือตอนช่วงนั้นเนี่ยเบนกำลังจะทำธุรกิจของตัวเองด้วยที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางค่ะก็เลยตัดสินใจก็เหมือนกับมีเพื่อนของเขาเนี่ยค่ะแนะนำมาอีกทีนึงบอกว่าเออเรามาเบนมาเรียนคอร์สหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้วิธีการหลอกล่อด้วยการวิชาการเข้ามากับเราตอนแรก
แป๊บนึงไม่ได้หลอกล่อนะครับคืออยากมอบสิ่งดีๆให้ไง
อ่
เอ
ครับมอบความรู้
า
อเออใช่ใช่
ให้ให้ไปเรียนหลักสูตรไม่ไม่มีคำว่าหลอกล่อครับเรามีแต่เจตนาดีๆให้กับคุณเบนซ์ครับ
โอเค โอเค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 
เสียใจมากนะพูดอย่างนี้
โอ๊ยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจก็คือเจตนาดีก็คือแบบว่าอยากให้มาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เบนก็เออโอเคตัดสินใจอยู่ก็โอเคค่ะก็ก็ไปเรียนค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือยังไม่ได้เจอพี่เขาเพราะว่าเหมือนกับตัวพี่เขาก็คือให้เพื่อนอะแบบเหมือนแนะนำมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อ่ะเบนก็เรียนพอจะจบใกล้หลักสูตรแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาเรามาเจอกันอีกรอบนึงแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ มาแบบมาคุยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยลองมาศึกษาดูใจไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปิดใจแล้วแหละด้วยอายุอานามของเราอะเนาะมันถึงเวลาแล้วที่เราไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือ แฟนเจ้าบ่าวอ่ะปิ๊งเราเลยตั้งแต่แรกพบแต่ทำไมเราถึงได้แบบเอ้ยชัดใส่
ค่ะ เออเพราะกลัวค่ะเพราะว่าเรามีความกลัวเพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับด้วยทั้งหน้าตาด้วยเนาะทั้งหน้าตาเขาก็ดีอ่าการศึกษาก็ดี
จิตใจก็ดีนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ต้องให้เครดิตเจ้าบ่าวบ้างนะครับ
<laughs> ก็แบบว่าก็ดีทุกอย่างเราก็แบบเอะกลัวแบบอันนี้คือพูดตรงๆเลยว่ากลัวว่าสาวเยอะหรือเปล่าเนาะกลัวว่าแบบจะคุยกันหลายคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้เปิดใจก็เลย
<laughs> อื ม ครับ
<laughs> ทำไมพี่จักรินหัวเราะอย่างนั้นนะ คือ
เราแล้วพิสูจน์ยังไงพิสูจน์ยังไง
ก็ก็ก็ลองคุยไปเรื่อยๆค่ะพอเราลองคุยไปเนี่ยในตอนแรกที่ที่เราคุยกับพี่เขาอ่ะเขาจะมีความแบบจริงๆแล้ว มันไม่เหมือนกับในสิ่งที่ที่เราคิดไว้อะว่าอุ้ยน่าจะเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือเป็นคนที่เรียบร้อยมากเรียบร้อยมากคือเหล้าเหล้าไม่ดื่ม
แป๊บนึงอย่างที่อย่างที่สุภาษิตเขาบอกนะครับอย่าตัดสินหนังสือด้วยหน้าปกนะครับ
ค่ะ
อ่า
เออใช่ก็คือเหมือนแบบเราเราก็ไม่ดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเที่ยวกลางคืนก็ไม่เที่ยวแต่เป็นคนที่เล่นกีฬาอ่านหนังสือแล้วก็เจอกันครั้งแรกก็คือแบบเรียบร้อยมากคือแบบนั่งนั่งนี่คือนั่งตรงๆนะแล้วก็
ครับ ครับ
เออเบ้นทานอะไรครับ คือเป็นแบบเป็นประโยคแรกที่หนูแบบครับเอาอันนี้ไหมครับอันนี้ไหมครับหนูก็
ก็ต้องดูแลไงครับสุภาพบุรุษใช่ไหมครับเราก็ต้องก็ต้องถาม
เออแล้วแล้วหนูอ่ะหนูจะเป็นคนที่อย่างเงี้ยก็จะเป็นคน
ครับ
ซึ่งมันต่างจากเรา
แซว มาก
ทำไงอะ
มันคนละขั้วแล้ว
มันคนละขั้วกันเลยค่ะคือเราจะเป็นอย่างนี้ส่วนเขาก็จะจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งเลย
ก็เลยเข้ากันได้ดีไงครับเพราะมีความไม่เหมือนกันไงครับใช่
อ่า
ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าโอเคอ่ะลองเปิดใจดูแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆเออพี่เขาก็แบบน่ารักดีแล้วก็เหมือนให้ความให้ความรู้ด้วยเนาะหนึ่งแล้วก็ ให้ความรู้ ให้ความรู้ไงให้เรื่องเกี่ยวกับวิชาการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้วยแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกอุ่นใจเรารู้สึกแบบเหมือนเขาเป็นพ่ออ่ะ คือแบบไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเป็น
ไม่ใช่อย่างนั้นคือคือเหมือนเราเป็นพ่อในที่นี้หมายว่าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นแบบว่าช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ช่วยกันแนะนำไม่แต่แต่เบนเองเขาก็ช่วยผมหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเพราะว่าอยู่อยู่
ใช่พ่อคุณทุนหัวพ่อคุณทุนหัวพ่อคุณทุนหัว
ไม่แต่อยู่กับเบนซ์เองผมก็รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่ผมก็ต้องทำแบบ
อืม
outside the comfort zone ไงครับเพราะว่าอยู่กับเบนซ์เองด้วยการที่คุณเบนซ์ก็เป็นนักแสดงแล้วก็ต้องออกกล้องออกอะไรอย่างเช่นผมเนี่ยก่อนหน้าเนี้ผมก็เป็นคนที่ขี้อายมากก็ค่อนข้าง introvert แต่พอได้รู้จักกับเบนซ์เนี่ยก็ทำให้ผมเก่งขึ้นในการเรื่อง public speaking ในการเอ่อเจอแบบพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ในการแบบคุยสัมภาษณ์ผ่านทางด้านกล้องก็ดีขึ้นครับแล้วเขาก็ช่วยผมด้วยครับในการเตรียมในการ ในการตรงนั้นครับ
แก๊ปรู้ไหมว่าความ perfect ของเราทำให้เบนไม่กล้าที่จะแบบ
โอ้ผมไม่ perfect หรอกครับไม่ครับผมก็คิดว่าเออไม่กล้าที่จะยังไงครับ
ไม่กล้าที่จะเปิดใจตอนแรก
ไม่ใกล้เปิดใจไง
อ๋อครับเพราะเขาเขาตัดสินหนังสือด้วยหน้าปกไงครับนั่นก็คือสาเหตุไงครับ
โอ๊ย
อันนี้คือความในใจของเจ้าบ่าว
อันนี้คือความในใจของเจ้าบ่าวเหรอใช่ใช่
แล้วไปเปิดสารบัญให้เขาอ่านตอนไหน
อะไรนะคะ
เปิดสารบัญตอนไหนคะ
ไปเปิดสารบัญให้เขาอ่านตอนไหน
เปิดสารบัญที่อ่านตอนไหนใช่ไหมคะจำได้เลยว่าเออรู้สึกดีกับเขาก็ตอนที่เหมือนเขา แนะนำให้เราไปเรียนเรียนบริหารธุรกิจค่ะแล้วก็มาเจอกันอีกรอบนึงแล้วก็
กับครอบครัวไงให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะเหมือนพอเราคุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ดูเป็นคนจริงใจแล้วก็จริงจังกับกับทุกๆเรื่องคือเหมือนกับเขาเป็นคนมีรายละเอียดอะค่ะแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะเราลองเปิดใจกับกับพี่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า อยู่อยู่ด้วยแล้วก็คุยด้วยแล้วก็รู้สึกแบบสบายใจแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนที่เหมือนที่บอกพี่ๆไปก็เลยอ่ะลองดูค่ะลองคุยกันดู
ความต่าง ความต่างต้องปรับจูนกันยังไงบ้าง
ความต่างจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบนเองอะ เบนถือว่าเบนเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ที่คบกับพี่เขาเลยค่ะคือ เราอยากจะให้เขาคบในตัวตนของเราใน ในที่เราเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเขารับเราไม่ได้หนูว่ามันก็ยากกับการที่เราจะใช้ชีวิตคู่แล้วก็ตัวพี่เขาเองเนี่ยเบนว่าเขาอะปรับเพื่อเบนอะเยอะมากเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เยอะครับผมก็เป็นตัวของตัวเองอะครับแล้วก็ในการที่เบนซ์เนี่ยเขาคุณเบนซ์เนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผลดังนั้นเวลาคุยกันเนี่ยเราก็ใช้เหตุและผลในการคุยกันตอนนั้นก็จูนกันได้ดีเห็นแบบสนุกสนานบ้าบออย่างนี้แต่จริงๆเขาก็มีสาระมากนะครับ
ก็ยัง แต่แต่ว่าคือตัวตัวอีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เราคู่เราเนี่ยที่ที่เบนชอบในตัวพี่เขาก็คือความที่เขาเป็นคนที่พูดตรง
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะพูดเลยค่ะว่าเบนอันเนี้ยพี่ไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออแบบเนี้ยดีเพราะว่ามันพอพูดจบเราก็ได้รู้แล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้นะเราก็ปรับตัวเข้ากับหาเขาเขาก็ปรับตัวเข้าหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผลงานต่างๆเคยได้ดูไหมคะแบบว่าเวลานางเล่นแบบเล่นร้ายหรืออะไรเงี้ยแบบ
มันก็เลยจะจูนกันได้
อ๋อดู
เออ
มีร้ายมีแซ่บมีอะไรแบบ
ดูครับดูครับ
มีเอออะไรอย่างเงี้ย
เนี้ยเราได้ดูบ้างไหม
อ๋อผมได้ประสบการณ์นั้นเองเลยครับเพราะว่ามันค้างจากที่เขาเล่นมาแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับอย่างเช่นบางทีผมบอกเบนซ์ผมเหนื่อยจังเลยกลับมาทำงานเบนซ์เขาจะบอกพี่แก๊ปพี่แก๊ปนี่แค่เริ่มต้นนะ
นี่คือการเริ่มต้นเหรอ
<laughs> ครับครับไม่แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นครับแต่พอดีเขาก็มีการให้ผมช่วยด้วยครับในการที่แบบว่าแบบในการที่เขาท่องบทหรือในการที่ไปแสดงครับ
อ๋อรับบทอย่างเงี้ยเหรอคะ
มา
แต่ผมแต่ผมเป็นคนรับมากกว่า
คือไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้คือเบนอะแบบถ้าเบนแสดงละครใช่ไหมคะแล้วเบนจะต้องมีแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีคนต่อบทให้
<laughs> ครับครับ
ก็จะเป็นพี่เขาเป็นคนต่อบทให้
พยายามครับแต่ต่อได้ไม่ค่อยดีครับแต่ก็พยายามช่วยเขาให้ถึง
อะไรเงี้ย
แอปก็ต้องเอาบทมาอ่านแล้วก็มารับบทกับเบนซ์
ให้ถึงที่สุด ครับ
ใช่
อ่า
ก็ช่วยกัน
แล้วลูกเราโอเคเนาะ
ก็ก็จริงๆก็ดีสำหรับผมผมก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับอ๋อครับ
อ๋อ
อืม
แล้วส่วนใหญ่บทที่รับคือบทอะไรคะ
ครับ ก็โดนทำร้ายมากกว่า
ถูกกระทำ
<laughs> ถูกกระทำเหรอ
<laughs> ครับถูกกระทำถูกกระทำ
จริงเหรอไม่หรอกไม่หรอกอย่างงี้
ไม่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 ครับไม่ครับ
ค่ะอาจจะล่วงเลยไปตอนขอเนาะ
ค่ะ
พอ
เออ
อืม
แต่งงาน
ขอแต่งงาน
ครับ
อืม
ณตอนนั้นคือ
ที่เมืองนอก
เล่า moment ให้ฟัง
ขอแต่งงานของเราเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ ก็เซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งครับ
เซอร์ไพรส์ระดับหนึ่ง
ครับครับ
คือเซอร์ไพรส์ยังไง
คือจริงๆตอนแรกอยากจะขอที่สถานที่หนึ่งแต่เนื่องจากสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มากนะครับก็เลยทางนั้นเขาก็เลยอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ให้อนุญาตในการที่เผยแผ่แบบรูปภาพก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนั่นก็เลยยิ่งมีเซอร์ไพรส์ก็เลยไปขอที่ที่ปารีสครับเพราะผมก็รู้สึกว่าที่ปารีสเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่ฝรั่งเศสก็เป็นเมืองที่โรแมนติกมากๆก็อยากที่จะเซอร์ไพรส์เขาที่เมืองที่โรแมนติกที่สุดนะครับ
อื
เบนไม่รู้มาก่อนเลย
ม อะไรนะคะ
ไม่ไม่ได้รู้
คือจริงๆอะค่ะเริ่มเริ่มแรกของเราเลยอะเรามีการแบบว่าคุยกันอยู่แล้วในในเบื้องต้นนะคะว่าโอเคเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเดี๋ยวเนี่ยมันถึงเวลากับการที่เราจะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินเดินอยู่เนี่ยแหละในในห้างห้างหนึ่งแล้วก็
ครับ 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 ครับ
บอกว่าไป เราไปดูแหวนกันดีกว่า
อ๋อ
<laughs> แล้วแล้วคำว่าแหวนตอนนั้นอะคือนึกว่าจะเป็นแบบอ c เซสซอรี่ของเขา
ครับ
แล้วเขาก็เลยแบบว่าไปนี่แหละร้านเพื่อนพี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วก็เลือกเบนอยากได้คู่ไหนก็
ก็เซอร์ไพรส์ตรงไหนเลยครับ
คือเซอร์ไพรส์คือจริงๆแล้วก็คือใช่ก็คือเซอร์ไพรส์คืออันนี้คือที่แบบว่าไปแบบอ่ะเบนเลือกเลยอยากได้อันไหนแล้วหนูก็ถามว่านี่เซอร์ไพรส์ตรงไหนเนี่ย
วงนี้
ผมกลัวว่าเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวไม่ถูกใจเขาก็ให้เขาเป็นคน
เขา
เลือกเอง
แบบเลือกเองไปเลยครับให้ถูกใจไปเลยครับ
อ่า
ห้ากะรัตไปเลย
เอาก็ห้าปีเลยไง
ครับ
เออ
ก็หันไปบอกเอ้ยพี่วันนี้เราห้าปีพอดีเลยนะแล้วเขาก็เลยหันมาบอกว่าอ้าวก็ทางนั้นก็ห้าไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อ
เออนะ
ตอนแรกหมายหมายว่าคิดเป็นว่าเป็นของขวัญเป็นแบบครบรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครบรอบหรืออะไรแบบนั้นนะคะก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าโอเคมาถึงเวลาของเราแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ใช่ครับ
ในในในตอนที่เราตัดสินใจของเบนซ์แต่งงานเรา
นี่ ค่ะ
ครับ
มีความคิดว่าอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแหละอะไรเงี้ยคือมันพร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกๆอย่าง
คือคืออันเนี้ยครับเคยมีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่ผมนับถือมากๆเขาเคยบอก
นี่ศาสตราจารย์แล้วนะ
ฟังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บนึงแต่คือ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 เขาพูดได้ได้ดีมากเขาก็บอกว่าถ้าจะแต่งงานกับใครอะครับเอ่อ
โอเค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 
เลือกอย่าเลือกคนที่แต่งงานที่กับคนที่เราอยู่ด้วยได้ต้องเลือกคนที่เราขาดเขาไม่ได้
ไอ
ผมก็รู้สึกว่ากับเบนเนี่ยผมขาดเขาไม่ได้ครับก็เลยครับ
ทำไมอะคะ
ตายแล้ว
เปลี่ยนแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้ว
อะไรอ่ะแล้วแล้วอะไรที่ทำให้ขาดไม่ได้คุณสมบัติของเบน
ครับ ในการที่ความแตกต่างกันมากครับแล้วเบนซ์เองเนี่ยในความน่ารักของเขาเขาทำให้ทุกๆวันของผมอะมีความสุขแล้วเขาก็คอยดูว่าทุกๆวันของผมเนี่ยเราจะมีแต่สิ่งดีๆให้กันและกันคอยช่วยกันคอยเตือนกันนะครับและทุกๆวันเนี่ยผมก็เห็นว่าเบนซ์เขาก็พยายามที่จะทำให้ผมมีความสุขแล้วก็มีเจตนาดีๆไม่ใช่แค่กับผมอย่างเดียวแต่กับครอบครัวผมด้วยครับและคนรอบข้างครับ
ประโยคเมื่อกี้ก็เลยทำให้สาวๆอิจฉาเบนไปแล้ว
อืม
เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
อุ้ยตายแล้วหนูเขินเลยเนี่ยขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
โอ้
ขอบคุณเบนซ์เช่นกันครับ
เราฟังแล้ว
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับ
แล้วฟังเรารู้สึกยังไงบ้างเขาบอกเขาขาดเราไม่ได้
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าตัวเบนเองเนี่ยก็อยากจะมีรักแท้เหมือนกับผู้หญิงทุกๆทั่วๆไปค่ะ แล้วก็เราก็ได้เจอรักแท้แล้ว
อืมขอบคุณครับ
เฮ้ย
อ่ะก็คือ
ก็รู้สึกดีใจ
มาถึงวันแต่งวันนี้เนาะก็คือมันจะมีพิธีจากเมื่อวานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ยังไงบ้างคะพอเล่าให้ฟังหน่อยมี
พี่แก๊ปเล่าเลย
เอาเบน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 เล่าเลยเบนเล่าเลยครับเบนเล่าเลยครับ
เอาเหรอทำไมพี่แก๊ปไม่พูดล่ะ
อ่าเบนเล่าเลย เบนอ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ
เออพี่แก๊ปพูดเลยพี่แก๊ปพูดเลยหนูเจ็บคอแล้วตอนนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับครับพิธีเมื่อวานก็เริ่มจากแห่แห่ขันหมากครับแล้วก็ที่สนุกสนานมากครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเจ้าบ่าวที่ช่วยผมสามารถผ่านแต่ละด่านได้นะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าสาวเองเนี่ยแต่ละด่านเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวได้วางแผนกันนี่แต่ละด่านยากมากเลยครับ
เพื่อนเจ้าสาวค่ะเพื่อนเจ้าสาว
ตั้งแต่ ฟิสิกส์ mathematics equation แล้วก็ไปถึงสุภาษิตไทยโอ้โหโดนแต่พอดีโชคดี
ภาษาฝรั่งเศสด้วย
ภาษาฝรั่งเศสด้วยครับแล้วก็โชคดีที่มีเพื่อนเก่งๆก็ช่วยผมในการผ่านทุกประตูได้เห็นทางด้าน wedding planner บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเหมือนกันว่าเจ้าบ่าวตอบถูกทุกข้อเลยครับ ครับครับก็ตั้งใจเต็มที่ผมก็พยายามจะ interact ให้เพื่อนๆเขาเข้ามาร่วมด้วยเวลาแบบไปแห่ขันหมากเพื่อจะได้ให้บรรยากาศมันสนุกสนานนะครับ หลังจากนั้นก็มีพิธีโบสถ์เพราะผมเป็นคาทอลิกครับครับ ครับแล้วก็มีเลี้ยงฉลองตอนกลางคืนสำหรับเอิ่มเพื่อนๆที่มาร่วมงานวันที่เจ็ดเพื่อมาขอบพระคุณพวกเขาที่มาร่วมงานเพราะก็มีเพื่อนๆที่แบบเอ่อเรียนกับผมตั้งแต่ผมอายุแปดขวบผมไปอังกฤษตั้งแต่อายุแปดขวบก็มีเพื่อนๆจากเมืองนอกตั้งแต่ผมอายุแปดขวบเก้าขวบอะครับเขาก็มาบินมาร่วมงานด้วยก็เลยมีมีงานเมื่อคืนเพื่อขอบคุณเขาครับ
อืม อืม
ครับ
มาฉลองสมรสวันนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวเบนเองเนี่ยก็คือเหมือนก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าได้เข้าพิธีนะคะเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะก็รู้สึกแบบ
ครับครับ ครับ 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 เซนอะไรนะครับ
รู้สึก นินิโคลัสดูฟู
อ๋อ
<laughs> ต้องมี saint
<laughs> นี่ก็เซนเซนเนมครับเซนเนม
นี่คือ saint name ของของพี่แก๊ปค่ะซึ่งเรา
ครับแต่เบนเขาน่ารักมากเขาพยายามท่องบทเอ่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับเข้าเข้าพิธีโบสถ์ครับโอ้เตรียมหลายเดือนเลยครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณเบนมากๆครับ
เข้าพิธีโบสถ์ค่ะ ใช่ ค่ะก็ก็รู้สึกแบบว่าประทับใจค่ะแล้วก็คือเหมือนเหมือนเราแสดงละครเราก็เหมือนนั่นคือละครแต่ใช่ก็คือเข้าฉากบ่อยเกี่ยวกับการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าฉากบ่อยแต่ตอนเนี้ยมันคือชีวิตจริงของเราทั้งคู่แล้วอะไร
เขาฉากบ่อย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะในในแต่ละพิธีนะคะตั้งแต่พิธีหมั้นพิธีโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ ตื่นเต้นทุกทุกทุกงานนะคะที่จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็ การการที่เราจะมีครอบครัวเนาะมันก็ไม่ได้เหมือนละคร
อ่า
ในความรู้สึกของเบนซ์นะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย จุดจุดเนี้ยของเราสองคนแล้วก็วันนี้ของเราสองคนมันคือ การเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ค่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่า ละครที่แบบ เออจบอันนี้คือ happy ending อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทุกๆวันอ่ะมันจะต้องมีการปรับ ไปเรื่อยๆของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดีบ้างร้ายบ้างแต่ก็อยากจะให้พี่แก๊ปจับมือหนูไว้ทุกๆวัน
ครับครับ เราสู้ไปด้วยกันครับสู้ไปด้วยกันครับครับครับ
ค่ะใช่ใช่
อันนี้
ผจญภัย
อืม
คือคำมั่น
ไปด้วยกัน
อันนี้คือคำมั่นสัญญาอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ
commitment ไหม
คะว่าแบบจับ
เบน เบนมีความรู้สึกว่าเบนไม่อยากจะให้คำมั่นสัญญาอะไรเลยค่ะในตัวเบนเองนะคะเบนอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันคือการกระทำที่ทำไปในทุกๆวันแล้วก็อยากให้พี่แก๊ปอะยิ้มได้ทุกวันในสิ่งที่พี่แก๊ปอยู่กับเบนค่ะแค่เนี้ยเบนก็มีความสุขแล้วจริงๆอืม
มือกันแน่นๆนะ แล้วแก๊ปอะคะเราแบบเรามีคำมั่นสัญญาอะไรให้เบนไหมหรือว่าแบบบอกอะไรกันบ้าง
ครับ ก็นี่ผมว่าก็เป็นคำมั่นสัญญาแล้วนะครับในในแหวนนี้อย่างที่เอ่อพระท่านได้ได้เทศน์ไว้เมื่อวานนะครับก็ต้องอยู่ดูแลกันรักกันแล้วผมก็ได้คำมั่นสัญญาในที่ที่โบสถ์แล้วครับว่าผมเองก็จะพยายามให้ดีที่สุดในการที่ดูแล เอ่อน้องเบนเอ่อคุณเบนซ์แล้วก็ครอบครัวของของคุณเบนซ์นะครับแล้วก็จะพยายามให้ทุกๆวันเรารักกันมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะครับเหมือนกับเรื่อง fifty First Date ให้แบบแต่ละวันเนี่ย
อืม
ให้หวานแล้วมีเซอร์ไพรส์ทุกๆวันครับ
อืม
แต่ก็เป็น
แล้วจะมีวิธี เติมหวานกันยังไงที่แบบว่าทำให้คู่เรารักกันมากขึ้นทุกวัน
โอ้นี่ผมบอกไม่ได้เลยครับต้องเซอร์ไพรส์สิครับต้องเซอร์ไพรส์เขาสิครับผมบอกไม่ได้เลยครับ
อ่า คือเป็นเคล็ดลับไง
ไม่มันเป็นเคล็ดลับไงถ้าสมมติว่าคนอยากรู้ไหนไหนเอาไหนไหนบอกหน่อยซิว่า
อ๋อครับ อ๋อเขาต้องหาเคล็ดลับของเขาเองครับอะนะ
อ๋อ ของใครของมันเนาะ
<laughs>
เป็นเห็นบอกว่าแบบพี่แจ็ค
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
เขามีมุมเซอร์ไพรส์เก่งเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ไม่มีเลย
<laughs> มีสิ
หนูตอบหนูได้เราเราเราต้องพูดความจริง
ในการที่ไม่มีคือมีไงมันมี twist ไงมี twist ไงมี twist
คือคือเขาเป็นคนที่อันเนี้ยคือข้อดีเหมือนกันค่ะที่แบบว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ไม่เก่งแต่เขามีความจริงใจที่ให้ทุกวันคือถ้าอันไหนที่เขาสัญญาแล้วว่าเขาอยากจะทำให้
รักษาคำพูดอ่า
เขาก็ใช่ใช่คือการสัญญาด้วยแล้วก็รักษาคำพูดด้วยคือเขาก็จะทำให้จริงๆแต่ถ้าอันไหนที่บอกเบนซ์อันเนี้ยพี่อะยังทำให้ไม่ได้นะก็เอาเข้าใจค่ะอะไรเงี้ยคือคือมันไม่ใช่แบบว่าการที่คนเราอะพูดไปเรื่อยๆแต่ว่าการกระทำมันไม่ได้ทำอะแบบนั้นมันก็มันก็ไม่น่ารักเบนมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ว่าตัวพี่เขาเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่พูดคำไหนแล้วคือเขาทำได้จริงๆแล้วก็คำนั้นจริงๆค่ะอืมเบนก็เลยมีความรู้สึกว่า คนคนนี้แหละที่ที่เรารู้สึก มั่นใจแล้วก็มั่นคงในชีวิตของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีความเป็น ผู้นำคือผู้นำแบบผู้นำจริงๆอ่ะเพราะว่าเราอ่ะคือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเราอ่ะจะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่เล่นๆอ่ะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบสบายๆเล่นๆอะไรเงี้ยมันต้องมีคนนึงที่คอยมาเบรกเรามันจะทำให้เราแบบเหมือนไปคู่กันได้อะไรเงี้ยค่ะ
balance
ครับ
ใช่
มี moment น้ำตาไหมเมื่อวานในพิธีต่าง
ใจเลย
อ๋อม
ๆอืมซึ้งใจ
ี
อืมมีคุณแม่นะครับคุณแม่
ร้องไห้เลย
มีคุณแม่คุณแม่พี่แก๊ปค่ะที่แบบว่าอวยพรเราตอนที่แบบว่าของขวัญรับไหว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบมีน้องญาติของเบนด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่พูดเพราะว่าในตระกูลเนี่ยทั้งตระกูลณนครก็คือเบนคนเดียวที่ได้แต่งก่อน
ครับ ครับ อืมครับ
<laughs> ก่อนหลานๆก่อนทุกคนก็เลยแบบว่าทุกคนก็จะเป็น moment ที่แบบอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะในวันนั้น
แล้วคุณแม่ผมนี่ผมผมเองก็ยังไม่เคยเห็นท่าน
อืม
น้ำตาออกเลยครับเพราะคุณแม่เป็นใจผู้หญิงเหล็กอะครับใจเหล็กแต่วันนั้นก็ก็เห็นว่าท่านก็น้ำตาไหลครับก็ซึ้งมากครับ
อืม ใช่ใช่ท่านก็แบบว่าซึ้งมากค่ะท่านก็แบบว่าลูกชายคนเล็กเนาะ
ครับ ครับ
ออกเรือน
ครับ
แล้วฮันนีมูนกับทายาทอะไรอย่างเงี้ย
ฮันนีมูน แล้วก็เรื่องมีลูกด้วยค่ะ
อืม
ครับ
เบบีเริ่มเลยไหมคะต้นปี
ครับ อ่าเรื่องฮันนีมูนเดี๋ยวอาจจะเป็นปีหน้าครับกำลังดูกันอยู่ว่าว่าที่ไหนอะครับส่วนเรื่องครอบครัวก็จะพยายามเลยครับครับ
อยากมีลูกชาย
ครับอยากมีจะพยายามจะพยายามให้ดีที่สุดอยากมีอยากมี
ผู้ชายกี่คนอะไรเงี้ยลูกชายลูกสาวเออ
อ่ะอันนี้ อันนี้คือเริ่มเลยใช่ไหมคะเบนแก๊ป
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็คือปล่อยเลย
สำหรับผมมาเริ่มเลยครับแต่ต้องถามเจ้าสาว
เออคือแล้วแก๊ปอยากได้ลูกชายลูกสาวคะ
ก็คือพี่แก๊ปมาพร้อม
ผม
ถามถามเบน
ได้ทั้งคู่เลยครับ
ถามเบนเบนเริ่มทุกวัน
<laughs>
อ่ะแล้วเป็นอยากได้ลูกชายลูกสาว
อะไรนะคะ
อยากได้ลูกชายลูกสาว
ทั้งคู่เลย
เออเบนอยากได้ทั้งคู่เลยค่ะยังไงก็ได้ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ค่ะ
เบนบอกไม่ได้อยากได้ฟุตบอลทีม
จริงๆอ่ะ
เนาะจริงเหรอ
<laughs> จากคุยคุยกับพี่แก๊ปบอกว่าพี่แก๊ปหนูอ่ะเนี่ยถ้าหนูมีลูกอะหนูขอสิบสองคนได้ไหม
ฟุตบอลทีม
แต่ด้วยอายุอานามคงไม่ไม่ทันแล้วแหละถ้าสิบสองอ่ะเราต้องแต่งอายุตั้งแต่
ครับ
เดี๋ยวยี่สิบห้า
อ่าฮะครับครับ
ถึงจะทัน
ครับ
ใช่ที่มาของลูกนางสิบสองไงเนี่ย
อะไรนะคะ เออนางสิบสองใช่เลี้ยงกันไปเลยสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงกันแบบว่าให้วิ่งกันให้เต็มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ดีไหม
อันนี้คือเบนพร้อมแล้วเลยใช่ไหมคะ
อืม
เนาะแล้ววงกงวงการว่า
ยังทำอยู่ค่ะยังไม่หายไปไหนนะคะทุกคนยังรักวงการบันเทิงอยู่ใช่ค่ะยังยังอยากทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยากให้วงการบันเทิงของไทยนะคะช่วยสนับสนุนกันให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยค่ะคือละครไม่มีให้เล่นเลยอะ ยังไงวน
แล้ว
เอา เอาเหรอเหรอตายแล้วคือไม่คืออยากทำงานค่ะทุกคนก็เลยก็เลยอยากจะเล่นละครอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยคือทุกคนเงียบหมดทุกคนเลยเนาะน่าเหนื่อยใจเหลือเกินแล้วก็เลยทำให้
ฝากเขาด้วยครับให้เขาไปเล่นละครด้วยครับ
เธอเป็นสะใภ้เจ้าของโรงแรมแล้ว
อะไรนะคะ
ครับ
เป็นสะใภ้แล้ว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเซอร์ไพรส์แต่ว่าเราก็ต้องทำงานอยู่ดีค่ะเพราะว่าเราแยกกันทำงานค่ะตอนนี้เพราะว่าเบนก็มีธุรกิจของเบนด้วยที่เป็นเครื่องสำอางนะคะใช่ก็ของเขาเขาก็ทำไปก็เราอย่าไปเบียดเบียนเขาเราก็เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีความรู้มีฉลาดเราต้องหาเงินด้วยตัวเองค่ะเราต้องหาเงินด้วยตัวเองนะคะทุกคนเออ
ครับ
ถ้าทำพี่แก๊ปยัง
เนี่ยแหละ
open หมายถึงว่ายัง open ให้ให้เบนทำงานในวงการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เบนตอบให้เบนตอบให้เสียงสูงเลยไหมเชิญไปทำงานเลยค่ะคุณเบนครับ
ได้ครับ
ใช่ไหมเอาตอบตอบพี่เขาหน่อยตอบ
ใช่ใช่ก็ตามที่เพนพูดนะครับครับครับ
แล้วแล้วเป็นปกติอยู่พัทยาหรืออยู่กรุงเทพ
หนูอยู่พัทยาค่ะก็คืออยู่อยู่ช่วงช่วงช่วงที่เนี้ยแหละค่ะจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าปกติโดยหลักแล้วถ้าใช้ชีวิตครอบครัวจริงๆอ่ะก็ก็คงย้ายมาอยู่พัทยาเลยเป็นหลักค่ะเพราะว่าอยากให้มันเป็นครอบครัว
แล้วเราช่วยงานโรงแรมของคุณเจ้าบ่าวยังไงบ้างคะ
อืม อย่าไปช่วยเขาเลยค่ะให้เขาทำของเขาเองเถอะเนาะแยกกันทำงานดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเราแยกกันเถอะเลย <laughs> ไอ้เรื่องทำงานนะแต่อย่างอื่นเราไม่แยกนะคะหนูเกาะเขาไปแล้วค่ะ
อ่าจดทะเบียนยังจดทะเบียนยังคะ
ครับ
เออเลิกมี
เรายังไม่ได้ดูกันเลยค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับเขาก่อน
อ่าครับครับเดี๋ยวต้องไปดูครับครับ
ดูเลิกษ์ก่อนค่ะเดี๋ยวให้เขาดูก่อนว่ายังไง
ครับ
คือคิดอยากไปใช้นามสกุลทางฝั่งชายไหม
พี่ให้หนูพี่อยากให้หนูใช้บ้านนามสกุลพี่อะ
ใช่สิครับ
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปดูเลิกษ์ก่อนค่ะว่าจะเป็นวันไหนยังไง
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะฝากถึง
อืม
อะไรไหม ฝากถึงแฟนๆที่แบบว่าร่วมยินดีไงอวยพรบางคนไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ไม่ได้มา
ได้ออกออกเจ้าออกเรือนแล้ว
ออกแล้วออกเรือแล้วให้ให้ให้พี่แก๊ปเลย
อ่ะให้เบนให้เบนให้ไม่ไม่เบนไม่เบนอวยพรเลยครับไม่
พี่แก๊ปอวยแบบอวยพร
ไม่เบนดีกว่าเบนเบนดีกว่าเบนดีกว่าเบนดีกว่าเบนเบนก่อนเลยครับต้องสุภาพสตรีก่อนครับสุภาพสตรีก่อนครับ
อ๋อไม่เจ็บคอ
ครับ
ไม่เจ็บคอ
อันนี้การไฟฟ้ามาทั้งยวงเลยนะช็อต
<laughs>
ฮอตมาก
<laughs> ช็อตนี้มาทั้งช็อตเลยใช่ไหม
เออช็อตช็อต
ก็ก็ยังไงนะฝากอะไรนะเอาใหม่สิ
ฝากถึงแฟนๆ
อ๋อแฟนๆคลับ
แฟนแฟน
ที่ไม่ได้มา
ใช่ปะ
ครับ
เออนี่ไลฟ์สดได้อยู่เออ
ทุกคนแหละทุกคนทุกคนที่ร่วมอวยพรคู่
คนร่วม
ครับครับ
อ๋อ
ยินดีคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้
เรา
ขอแป๊บนึงนะคะเช็ดเหงื่อนิดนึงเหงื่อแตก ก็
เอาดีๆเราเป็นดาราเออ
ขายสวยขายสวยก็เอาใหม่เอาใหม่เออ
เอาลองสวยโอเคเอาไปไปไปโอเคโอ
ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เคค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากเอ่อแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะที่ให้กำลังใจคู่ของเรานะคะเพราะว่าทุกคนก็เบ้นอ่านคอมเมนต์ทุกคนแล้วล่ะค่ะว่าทุกคนก็มาแสดงความยินดีกับเบ้นนะคะก็อยากให้ทุกคนยิ้มมีรอยยิ้มไปกับงานฉลองของเบ้นด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามทุกๆอย่างของเบ้นด้วยนะคะไม่ว่า
ครับ
จะเป็นละครนะคะหรือว่าธุรกิจเครื่องสำอางนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ